นะครับ ขอสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะฮะสวัสดีนะฮะ นะฮะ สวัสดีแฟนครับเฟรครับ ผมจะจะสวัสดีปีใหม่คุณจะมามองค้อนผมทำไมครับคุณตีครับ ครับก็สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณครับที่ให้เอ่อ พวกผมได้หลอกกินเงินแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณมากกับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตฮะ อ๋อพี่พาสพี่พาสพี่พาสนะฮะ พี่แพสพี่พาสโอ้นัทเทล เดี๋ยว อ๋ออยากเห็นคนไทยบินได้ไหมเนี่ยนัทเทลเนี่ย ทำไมนัทเทลต้องมีปีก อันนี้แบบมีปีกเหรอเนี่ย ตายแล้ว ตายตาย นี่แบบมีปีกตุ้ยแบบประเภทคนมีหัวใจเฮ้ย สลแมงสลแมงนะฮะ สำหรับแฟนคลับตุ้ยได้ข่าวว่าเพิ่งเจอกัน นะฮะเจอกันอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนครับผมผมสงสัยด้านนี้มากฮะ แถบนี้ฮะแถบนี้แถบนี้แถบนี้ แถบนี้ครับแถบนี้บัตรเท่าไหร่ฮะ บัตรเท่าไหร่นะ ฮะ พันหนึ่ง พันหนึ่งนี่เขาห้าม ห้ามสนุกเหรอ หรือว่าไงฮะ แฟนคลับใครผมไม่รู้นะแต่ พันหนึ่งนี่เขาห้ามสนุกใช่ไหมฮะ ตรงนี้ด้วยฮะ เท่ากันหมดเลยฮะด้านด้านนี้ด้วยครับอ๋อสวัสดีคุณพ่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฮะ สวัสดีคุณแม่พี่พาดด้วยนะฮะสวัสดีครับ พ่อแม่ไม่มีก็อย่างเงี้ยนะฮะผม ไปไหว้พ่อแม่เลยครับ นิดนึงครับนิดนึง ขยับสักสองร้อยก็พอบัตรพันหนึ่งขยับสักสองร้อย ขอร้องขอร้อง เพลงแรกถือว่าเรารู้เราเพิ่งคุ้นเคยกันนะฮะ ผมมั่นใจว่าคอนนี้ทุกคนจะประทับใจนะฮะมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะฮะ มันมากกว่าพันหนึ่งที่คุณจ่ายกันไปฮะจริงทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สมน้ำหน้ายืนไป เป็นไง พวกไม่มีตังค์ ข้างหลังเท่าไหร่ข้างหลังยืนยืนอ่ะ ฮะ อ้าวเก้าอี้ไปไหนอ่ะ เฮ้ยพี่พาด อะไรวะพี่ นานๆนานๆผมจะเจอแฟนคลับนัททิวอ่ะผมจะพูดกับเขาคุยกับเขานานๆหน่อยไม่ได้ไง พี่ นี่มานี่มานี่มา เฮ้ยบ้า เป็นผู้ชายไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
รู้ความแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
ตั้งใจเอามาให้นั่งกันเนี่ยอ่ะดูขนาดไซส์
อะไร
ตามขนาดไซส์
เอ้ยพี่พี่เดี๋ยวก่อน
ตามตามขนาดไซส์จริงๆอ่ะของตุ้ยจะยาว
ผมว่า ผมว่า ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันเตี้ยไปเดี๋ยวมันแต่เดี๋ยวโดมปกรณ์ลำมา
ไม่ใช่พี่เอาจริงๆนะอ่ะของ
ครับ ของผมตั้งแล้วไงพี่ไม่ยุ่งอะไรอ่ะเออ
ตั้งแล้วเหรอ ตายแล้ว เดี๋ยวนะ
เออ
ของพี่เนี่ยหมุนไปทางไหนมันก็เท่ากันวะ
พี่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 อย่านั่งข้างนี้ นั่งข้างนี้เดี๋ยวงานเข้า นั่งดีๆนั่งดีๆไม่ดีไม่ดี
แล้วทำไมของเราอันเล็กอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นช่วงมันเป็นช่วงของการเจริญเติบโต
เอาละ
อีกแป๊บหนึ่งอายุอะไรอายุอะไรอายุอะไร
อายุยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบหกจะเท่านี้